เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครกำลังโกหกเราอยู่ รู้หรือเปล่าคะว่าบนโลกนี้เนี่ยมีทฤษฎีข้อแก้ตัวอยู่ด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาไปพบกับทฤษฎีที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ต้องบอกก่อนว่าคนที่พัฒนาทฤษฎีนี้นะคะ เป็นนักอาชญาวิทยานะคะ ทั้งสองท่าน จุดประสงค์ของการสร้างทฤษฎีนี้เพื่อที่จะอธิบายว่าคนที่ทำความผิด ในวัยผู้เยาว์เนี่ยสามารถต่อสู้กับความรู้สึกผิดหรือความสำนึกผิดตอนที่ตัวเองได้ลงมือทำความผิดได้อย่างไร เมื่อเยาวชนตัดสินใจทำความผิด หรือตัดสินใจทำการอันใดนะคะ ที่ขัดต่อกฎหมายเนี่ยเขามักจะมีการให้เหตุผลเพื่อแก้ตัวหรือลบล้างความรู้สึกผิดห้าลักษณะด้วยกันนะคะ เราไปรู้จักกับลักษณะทั้งห้ากันเลยค่ะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ denial of responsibility นะคะ หรือการปฏิเสธความรับผิดชอบนะคะ โดยผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาจะไม่เชื่อว่าเขามีทางเลือกที่จะไม่ทำความผิดได้นะคะ ดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยได้กระทำความผิดลงไปนะคะ ลักษณะที่สองนะคะ denial of injury นะคะ คือการพยายามปฏิเสธว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายกับใครเลยนะ หรือว่าไม่ได้ทำให้ใครได้รับความเสียหายอะไรเลย ลักษณะที่สาม denial of victims ชุดเหตุผลนี้นะคะ ใกล้เคียงกับข้อที่สอง คนที่ทำความผิดเนี่ยเห็นว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปอ่ะเป็นอาชญากรรม แต่ว่าเป็นอาชญากรรมที่ไม่ได้มีใครเป็นเหยื่อ หรือว่าได้รับความเสียหายใดๆนะคะ ลักษณะที่สี่นะคะ การพยายามให้เหตุผลว่าการกระทำความผิดของตัวเองเนี่ยเป็นความผิดของเหยื่อ หรือว่าเหยื่อและคนอื่นๆที่ตำหนิการกระทำนั้นน่ะจริงๆแล้วเป็นพวกหลอกลวงซะเองนะคะ หรือไม่ก็คิดว่าเขาก็ทำแบบนั้นเหมือนกันถ้ามีโอกาสเนาะ ห้า appeal to higher loyalty หรือการอธิบายว่าแม้ว่าการกระทำของตัวเองจะผิดกฎหมายเนี่ย แต่การทำแบบนี้จะนำไปสู่ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า และนั่นก็เป็น ห้า ลักษณะที่นักอาชญาวิทยาทั้งสองท่านนะคะ ได้ค้นพบ เราสามารถเอาแนวคิดตามทฤษฎีนี้วินิจฉัยคำพูดของบุคคลได้ว่าการที่เขาพูดแบบนี้เขากำลังมีเจตนาที่จะแก้ตัวอยู่หรือเปล่านะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ทฤษฎีข้อแก้ตัวนะคะ ต้องขอจบไว้เพียงสั้นๆเท่านี้เนาะ ถ้าเกิดใครมีคำถามสามารถทิ้งคำถามแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าอยากให้ทำ คลิปเกี่ยวกับทฤษฎีไหนก็สามารถแสดงความคิดเห็นมากันได้ในคอมเมนต์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ